สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่านวันนี้เรามาดู บอนสีนางสงกรานต์ประจำวันจันทร์นะคะ ชื่อนางโล โคราคะเทวีค่ะ พื้นใบจะสีขาวขุ่นนะคะสะโพกรัดลองดูนะสะโพกดู เป็นคอดๆนะเขาเรียกสะโพกรัดนะคะรูป ใบยาวปลายใบแหลม รอบขอบใบจะเป็นสีน้ำตาลไหมถ้าใบแก่ๆนะคะรอบขอบใบจะเป็นสีน้ำตาลไหม กระดูกขาวเส้นขาวก้านสีสมอก้านใบสีสมอนะคะ มีเสี้ยนสีน้ำตาล คุณเสน่ห์ศรีเพ็งจากนนทบุรีให้ชื่อเมื่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ตับนางสงกรานต์วันจันทร์นะคะ ชื่อนางโคราคะเทวีค่ะ ซึ่งเป็นนางสงกรานต์ประจำวันจันทร์ ปีนี้นางสงกรานต์ของเราก็จะเป็นนางกิรินีเทวีนะคะ เพราะว่าสงกรานต์เราจะเริ่มวันพฤหัส ในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยค่ะ ของนางโคราคะเทวีเนี่ยลองดูพื้นใบเขานะคะสีขาวขุ่นนะคะ ไม่ได้ขาวสะอาด ทีเดียว เอ่อขอบใบเนี่ยถ้าใบแก่จะเห็นชัดว่าเขาจะมีเป็นเหมือนสีน้ำตาลไหม้ที่ขอบ นิดๆอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้เห็นชัดเจน ขอบเนี่ยเขาจะรอบตั้งแต่ หูใบเลยค่ะเนี่ยดูใบแก่ใบนี้นะคะเขาจะมีขอบที่สีน้ำตาล อันนี้ใบอ่อนใบนี้ก็จะไม่มีค่ะ เขาก็จะมีตั้งแต่ขอบรอบหูใบ ออกไป ชนกันเลยนะคะ สะโพกรัดก็หมายถึงสะโพกที่คอดแบบนี้เขาเรียกสะโพกรัดนะคะ สำหรับบอนสี เนี่ยค่ะนางโคราคะเทวี ซึ่งสีสันเขาจะไม่ค่อยมีไม่ได้ฉูดฉาดอะไรเขาแค่เป็นบอนโบราณที่หายากเป็นตับนางสงกรานต์ เป็นน้องคนที่สองนะคะ เป็นน้องคนที่สอง มีธิดาทั้งเจ็ดเนาะนางสงกรานต์ก็จะมีเจ็ด วันเจ็ดนาง แต่นาง โคราคะเทวีเป็นนางสงกรานต์ที่ลำดับสอง ประจำวันจันทร์นะคะ นี่ค่ะเห็นไหมเห็นความสีน้ำตาลของขอบใบตั้งแต่หูใบไหมคะ เขาจะเริ่มกัดสีเป็นสีน้ำตาลที่ขอบขอบถึงจะเป็นของแท้นะคะ ถ้าไม่ใช่ของแท้ก็คือไม่มีขอบเราก็สังเกตเห็นแต่บังเอิญว่ากล้องป้าสุเนี่ยแพนจับได้ไม่ชัดเจน เนี่ยค่ะได้แต่หูใบนิดหน่อยเลยได้เห็นแต่หูใบว่าเขามีสีน้ำตาลที่รอบขอบขอบเลยนะคะ ดู นี่ค่ะดูตามนี้นะคะ เห็นจะไม่ค่อยชัดเนื่องจากป้าสุเนี่ย ไม่ได้ซูมใกล้ๆไม่ได้เห็นชัดๆอย่างนั้น โคราคะเทวีนะคะเป็นบอนโบราณ ซึ่งไม่ค่อยจะมีเห็นตามท้องตลาดทั่วไป เพราะว่าด้วยความของเขาจะเป็นสีขาวซึ่งไม่มีจุดไม่มีอะไร ให้คนรู้สึกแบบ เอออยากจะติดตามไม่เหมือนนางรากสดอะไรเงี้ยเขาจะมีลูกเล่นมากมายกว่าใช่ไหมคะ แต่เขาก็สวยไปอีกแบบหนึ่งขาวสะอาดเลยค่ะ ดูกระดูกก้านใบของเขานะคะเนี่ยสีออกขาวขุ่น นะคะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะเขาสะอาดดี ถ้าจะใครจะ ลองหาก็ดูขอบเขาจะสีน้ำตาลนะคะซึ่งจะเป็นของแท้ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ